One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีเมษวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีเมษทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่านี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น ภาพรวมมากๆเลยอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้รับคำทำนายเลยโดยที่ไม่ต้องดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะ เดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อน แล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้ว คลิปนี้คลิปเดี่ยวจบเรื่องความรักนะคะสำหรับราศีเมษค่ะ มาดูกันก่อนเลยว่าราศีเมษที่มีคนคุยแล้วนะ โสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนสิงหาคมค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ ไพ่บอกนะ ไพ่บอกว่าคุณสนใจเรื่องงานมากกว่าความรักในช่วงเดือนสิงหาคม เพราะว่าความรักอ่ะมันดูค่อนข้างที่จะอึดอัด ใช่มันมีการไปสังสรรค์ไปพบปะพบเจอกับคนนู้นคนนี้หรือการที่จะได้พบเจอใครแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนสิงหาคมนะ ราศีเมษสำหรับคนที่มีคนคุยแล้ว สนใจเรื่องงานมากกว่าความรัก ไปหาคนคุยอยู่บ่อยๆ ไปแล้วรีบกลับ ไปแล้วรีบกลับ หรือว่าไปแบบไปแบบไม่ได้นัดหมายล่วงหน้านานๆ คือนัดปุบปับแล้วไปพบเจอกันเลย ไปสังสรรค์ ไปมีความสุขร่วมกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ยังอยู่ในช่วงของการอึดอัดอยู่นะคะ ในบางครั้งก็ทะเลาะกันบ้างก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงที่ราศีเมษที่มีคนคุยเนี่ยมีหลายรสชาติมาก เพราะว่าสนใจเรื่องงานเรื่องเดียว สนใจเรื่องงานที่สุดที่สุดทำให้การคุยกันอ่ะมันมีเรื่องของความอึดอัดอยู่บ้างเหมือนกัน แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าได้ก็ให้ความร่วมมือกับคนคุยนะ แต่ว่าในบางครั้งถ้ามันไม่ไหวจริงๆ คุณก็ทะเลาะกับเขาก็มีเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไร มันแค่อึดอัดเล็กๆ ดูเหมือนจะทะเลาะเล็กๆ แค่นั้นเอง คุณโฟกัสเรื่องงานมากกว่า แต่เวลาที่คุณอยากจะสังสรรค์เนี่ย คุณก็พุ่งไปหาเขา แล้วก็ไปเจอเขาไปพบกับเขา แล้วคุณก็กลับมาหรือเขาอาจจะมาหาคุณ แล้วก็กลับไปแบบนี้นะคะ อารมณ์มันประมาณนี้กับคนคุยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักเป็นหลัก แต่โฟกัสเรื่องงาน แล้วใช้วิธีการให้คนรักหรือคนที่คุยกันอยู่เนี่ยเป็นที่ผ่อนคลายเพราะคุณไปหาเขาหรือเขามาหาคุณ แล้วก็ แค่นั้นแล้วก็ทำงานต่ออารมณ์ประมาณนี้แต่ยังคุยเรื่อยๆนะให้ความร่วมมือกับคนคุยเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะประมาณนี้ก็ดีนะมีความสุขดีนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เป็นโสดสนิทเนี่ยความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนสิงหาคมสำหรับราศีเมษที่โสดสนิทไพ่บอกแบบนี้มีโอกาสที่คนเก่าอาจจะกลับมาง้อขอคืนดีแต่ถ้าไม่ใช่คนเก่าอาจจะเป็นคนใหม่ที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆอาจจะมากกว่าห้าปีคือน้อยกว่าประมาณห้าปีลงไปเนี่ยอาจจะเข้ามาในชีวิตแล้วก็ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มาก ในเดือนในเดือนสิงหาคมดูเหมือนคุณจะเป็นดาวเด่นเป็นเดอะสตาร์เป็นคนที่หลายๆคนมองหาหรือเป็นคนที่มีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาหยอดบ่อยหรือตัวคุณเองอาจจะหยอดคนนู้นทีคนนี้ทีโปรยเสน่ห์ไปก่อนนะคะเพราะคุณเป็นที่น่าสนใจมากในช่วงเวลาเดือนสิงหาคมสำหรับราศีเมษไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคุณโปรยเสน่ห์ได้เลยเพราะว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะพบเจอคนบางคนด้วยการเดินทางหรืออาจจะได้หยอดได้อ่อยได้โปรยเสน่ห์ในเวลาที่เดินทางไปไหนมาไหนก็มีแต่ผู้คนสนใจคุณไปหมดเลยนะคะแน่นอนแต่ว่าเรื่องความรักจริงๆแล้วว่าคุณรู้สึกอึดอัดนะ กับคนที่เข้ามาของ้อคืนดี มีคนเข้ามาคืนดีด้วยนะคนรักเก่าหรือไม่ก็คนที่ อายุน้อยกว่าห้าปีเนี่ยจะเข้าเข้ามาที่ค่อนข้างชัดเจนนะแต่ว่าคุณก็รู้สึกอึดอัดคุณไม่ได้โอเคกับความรู้สึกนั้นแล้วประมาณนี้คุณก็เลยเกิดความอึดอัดเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ในส่วนอื่นๆนะคุณโปรยเสน่ห์ได้เลยคุณโดดเด่นมากในเดือนสิงหาคมนะคะเรียกได้ว่า โปรยเสน่ห์ได้เรื่อยๆตลอดทั้งเดือนนะ <laughs> ราศีเมษอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาในเดือนสิงหาคมหรือคนที่ราศีเมษเข้าไปสานความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนสิงหาคมนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะลักษณะของเขาถ้าเป็นผู้หญิงนะเป็นคนที่อบอุ่นใจดีค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่ใจดีมีความเมตตามีความเป็นแม่มีความเป็นผู้ให้เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะใจดีแม่พระอารมณ์ประมาณนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายนะก็เป็นผู้ชายอบอุ่นนะไม่ใช่ผู้ชายที่สไตล์นักเลงอ่ะไม่ใช่แต่เป็นลักษณะเหมือนทำให้คุณอบอุ่นได้รู้สึกได้ถึงการปกป้องคุ้มครองอารมณ์นี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะปรึกษาได้ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือคุยกันได้ในเรื่องของการวางแผนชีวิตแต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์หรือคุณหรือหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีอะไรซับซ้อนหรือปิดบังเขาอาจจะมีความปิดบังเวลาคุยกันไม่อยากให้เปิดเผยว่าคุยกันอยู่แบบนี้นะคะลักษณะประมาณนี้เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำให้คุณคิดถึงบ่อยๆหรือเขาหรือเธอคนนั้นชอบพูดคำว่าคิดถึงโดยส่วนรวมแล้วความสัมพันธ์ค่อนข้างดี เขาเองหรือเธอคนนั้นเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่พร้อมในทุกๆด้านในทางสังคมนะคะเพราะมีไพ่เหรียญไพ่เหรียญเนี่ยมันแปลว่าเขาค่อนข้างเขาหรือเธอคนคนนั้นค่อนข้างมีการศึกษาดีฐานะดีรูปร่างหน้าตาดีทุกอย่าง perfect ไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นในราศีเมษคุณอาจจะเจอคนดีๆในเดือนนี้นะคะแต่ว่า ก็คุณก็อ่อยทิ้งอ่อยขว้างอยู่นะ <laughs> ช่วงเดือนนี้ก็ดูดีๆแล้วกันนะ เพราะว่าคนดีๆอยู่ในจำนวนที่คุณอ่อยเล่นๆด้วยนะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีเมษควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับคนโสดไพ่บอกแบบนี้ว่า ราศีเมษอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ ชอบไปสังสรรค์ชอบพบเจอคนนู้นคนนี้ในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักด้วยอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนู่นนี่แนะนำอะไรก็ตามราศีเมษให้ความสนใจไปหมดเลยราศีเมษดูเหมือนจะแสดงออกเหมือนตัวเองอะไรก็ได้ยังไงก็ได้คบได้คุยได้หมดหรือบางคนอาจจะ one night stand นี่คือการแสดงออกของราศีเมษในเดือนสิงหาคมแต่จริงๆแล้วในใจของคุณอ่ะคุณรู้สึกเหงาคุณรู้สึกเศร้าคุณรู้สึกเหมือนอกหักตลอดเวลาเพราะว่าคุณยังไม่เจอใครที่รู้สึกว่าใช่สักทีและจริงๆแล้วในเรื่องของความรักเดือนสิงหาคมคุณรู้สึกว่าคุณเฉยๆมากไอสิ่งที่คุณแสดงออกว่าสนุกสนานหรือว่า one night stand หรือว่าไปปาร์ตี้สังสรรค์อะไรนั้นน่ะมันเป็นเพียงความรู้สึกที่แสดงออกเพียงชั่วคราวแต่จริงๆแล้วลึกๆในใจของคุณคุณเฉยกับความรักมากในเดือนนี้รู้สึกเหงาๆบ้างเล็กน้อยด้วยซ้ำไปคุณรู้สึกว่าสนใจเรื่องการทำมาหากินเรื่องของการไปสู่จุดหมายของชีวิตคุณมากกว่านะคะอันนั้นมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่คุณแสดงออกออกไปเฉยๆนะการที่จะแบบ อยากมีความสุขในปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยอันนั้นคือสิ่งที่คุณแค่แสดงออกหรือว่าอาจจะแบบว่าเอ้ยหาแฟนให้หน่อยสิอะไรแบบเนี้ยนั่นมันคือสิ่งที่คุณแสดงออกแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักขนาดนั้นในเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับคนโสด สำหรับราศีเมษที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะราศีเมษที่มีคู่แล้วประจำเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะมาดูความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะราศีเมษไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ความสัมพันธ์ของคุณ มันก็อาจจะมีบางช่วงบางตอนนะคะที่รู้สึกว่าเหมือนมันไม่แน่นอนมันดูลังเลมันดูไม่รู้ว่าจะไปทางไหนความสัมพันธ์ค่อนข้างจะ มีส่วนที่จะลังเลนิดหน่อยเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ไม่ได้หวานมากหรือดีมากหรือเฉยมากมันอยู่บนความลังเลตลอดเวลาแต่ว่าที่สำคัญเลยนะคะ ความรู้สึกทั้งหมดมันดี ไพ่ความสัมพันธ์มันอาจจะดูลังเลมันอาจจะดูไม่มีความมั่นคงมากมายนักในเดือนสิงหาคมมันดูเหมือนความสัมพันธ์เป็นแบบเบาบางแต่ว่าสถานการณ์อื่นๆค่อนข้างดี สถานการณ์โดยรวมถือว่าดีแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณจริงๆแล้วมันยังอยู่บนพื้นฐานของความรักความเข้าใจแต่ไม่ได้แสดงออกที่บอกว่าไม่ได้แสดงออกเพราะว่ามีคนใดคนหนึ่งสนใจเรื่องการงานมากจนเกินไป มากกว่าความรักและอีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า เอาแต่ใจตัวเองหรือไม่อยากยอมหรือแสดงออกด้วยความก้าวร้าวอะไรแบบเนี้ยคือแต่ละบ้านแต่ละคู่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะไพ่ใบนี้มันแปลว่าอีกคนนึงอ่ะค่อนข้างก้าวร้าวอีกคนนึงค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองหรืออีกคนนึงค่อนข้างที่จะ แสดงออกด้วยความทิฐิคือการไม่ยอมส่วนอีกคนนึงก็บ้างานมากจนไม่สนใจเรื่องความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันเลยอาจจะรู้สึกเหมือนไม่แน่นอนแต่จริงๆแล้วมันยังดีมากและดีมากด้วยนะคะเพราะว่าไพ่บทสรุปกับไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดอ่ะดีเป็น The World แล้วก็หนึ่งถ้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความลังเลความไม่แน่นอนความไม่สบายใจเนี่ยมันเกิดจากการที่เหมือนแต่ละคนมีหน้าที่ที่ต้องทำอ่ะแต่ในเวลาที่เป็นแฟนกันคือมันดีหมดเลยมีความรักความจริงใจความรักมากความเสียสละมีทุกอย่างที่ดีที่สุดอยู่ในเดือนสิงหาคมเพียงแต่ไม่ได้แสดงออกเพราะต่างฝ่ายต่างยุ่งเรื่องของตัวเองกันอยู่นั่นเองนะคะก็ก็คือไม่ได้แสดงออกความหวานนะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันราศีเมษ แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณจริงๆแล้วมันยังดีมากๆแต่คุณอาจจะรู้สึกลึกๆถึงความไม่แน่นอนรู้สึกเหมือนมันไม่แน่ใจยังไงก็ไม่รู้แต่จริงๆแล้วมันดีมากอยู่เพียงแต่เขาต้องไปทำธุระเธอต้องไปทำธุระอาจจะสนใจเรื่องงานมากเกินไปแล้วตัวเราก็อาจจะง้องแงงไม่อยากจะยอมอยากจะให้สนใจตัวเองมากๆแต่ไม่ได้อ้อนใช้การที่ไม่ยอมอะไรแบบเนี้ยแทนนะคะมันก็มีปัญหาแค่นี้นอกนั้นความรักถือว่าดีมากงั้นมาดูกันต่อเรื่องของความรู้สึกนะคะว่าความรู้สึกของคู่ของราศีเมษคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักซึ่งอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีเมษเองก็เป็นไปได้นะคะเอามาดูกันนะคะคู่ของราศีเมษนะ คู่ของราศีเมษค่ะเขาเขา จริงๆแล้วราศีเมษรู้สึกดีมากเพราะว่า The Sun ขึ้นมาเลยคู่ของราศีเมษรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นความรักที่ดีที่สุดพร้อมที่จะก้าวไปด้วยการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวแล้วก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็แน่นแฟ้น รู้สึกดีมากในเดือนสิงหาคมเรียกว่าอย่างนี้ละกันมีทะเลาะกันไร้สาระทะเลาะแบบใช้อารมณ์ทะเลาะแบบเรื่องเล็กๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะอันนี้ให้ระวังแต่ว่าก็ไม่หนักหนาสาหัสอะไรมากมายนักนะคะมีการปาร์ตี้สังสรรค์มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันไปนู่นไปนี่ด้วยกันนะคะแต่ว่าในระหว่างที่ไปเที่ยวก็อึดอัดด้วยแล้วกันเอาเป็นว่าทุกครั้งที่จะสังสรรค์จะเกิดเรื่องอึดอัดขึ้นมาอันนี้คือความรู้สึกของคู่ของราศีเมษนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วคู่ของราศีเมษรู้สึกดีมากเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ในเดือนนี้นะคะมาดูกันต่อว่าแล้วราศีเมษเองคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ ราศีเมษเองค่อนข้างจะคิดถึงแฟนคิดถึงคู่ครองคิดถึงคนรักแบบมากมากคิดถึงแบบ จะนอนก็คิดถึงตื่นมาก็คิดถึงคือมีความคิดถึงเยอะมากสำหรับราศีเมษนะคะเออตรงกันข้ามกันอีกคนนึงแค่มีความสุขแต่อีกคนนึงคิดถึงมากแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดบ่อยอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงควบคุมตัวเองไม่ได้ในเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับความรักอาจจะเป็นเพราะความคิดถึงมากนั่นเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคนรักสนใจเรื่องงานมากเกินไปหรือราศีเมษเองก็สนใจเรื่องงานมากกว่าความรักก็เป็นไปได้ราศีเมษเองยังรู้สึกว่าเออบางครั้งก็อยากอ่อยอยากเปิดโอกาสให้กับคนอื่นแต่ว่าแต่ก็คิดถึงคนนี้แต่บางทีก็เออลองลองคุยเล่นลองลองคุยคุยดูแต่ไม่ได้ถึงกับอ่อยนะราศีเมษในเดือนสิงหาคมไม่ได้อ่อยแค่คิดว่าเออลองคุยคุยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ในใจอ่ะก็คือมีคนรักตลอดเวลาเออเพราะว่าอาจจะอาจจะสนใจเรื่องงานมากเกินไปพอมีโอกาสก็เออคุยบ้างลองเปิดโอกาสให้ตัวเองทำความรู้จักบ้างแต่ในใจมีคนหนึ่งที่รักแล้วก็คิดถึงอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีเมษค่อนข้างจะใช้ชีวิตแบบมีความสุขในเดือนนี้ก็คือใช้ชีวิตตามใจตัวเองใช้ชีวิตแบบแบบคนที่รู้ว่ารักใครอ่ะเออราศีเมษที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ในเดือนสิงหาคมเป็นแบบนั้นรู้ว่าตัวเองรักใครเพราะว่าคิดถึงคนนั้นตลอดแม้จะคุยกับใครก็ไม่ได้ถึงขนาดอ่อยก็แค่คุยคุยเฉยๆแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการมากๆเลยในเดือนนี้ถือว่ามีถือว่ามีความสุขไหมค่อนข้างมีความสุขนะกับราศีเมษเพียงแต่คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดบ้างในบางครั้งโดยที่ควบคุมตัวเองไม่ได้มันเป็นปกติของตามดวงเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดเป็นธรรมดานะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีเมษที่มีคู่แล้วเนี่ยควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนสิงหาคมไพ่บอกแบบนี้นะคะว่า ราศีเมษคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่ทำหน้าที่ของตัวเองนะคุณทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นก็พอคุณเป็นคนที่มีค่าที่สุดสำหรับคนคนนั้นอยู่แล้วคุณมีค่าสำหรับความรักครั้งนี้มากๆเพราะฉะนั้นคุณแค่รู้หน้าที่กับความรักของตัวเองนะแค่นั้นเองความลังเลทั้งหลายอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะความลังเลที่มันจะเข้ามาในชีวิตคู่หรือความรักของคุณในเดือนสิงหาคมให้ระวังมันเกิดจากการที่คุณมีคนอื่นหรือพูดโกหกหลอกลวงหรือทำผิดเล็กๆน้อยๆนี่แหละที่มันดูปิ้นป้อนกระล่อนให้ระวังมันจะเกิดความลังเลเกี่ยวกับความรักนะคะแล้วก็การเปิดโอกาสต่างๆให้กับคนอื่นๆเข้ามามันจะส่งผลทำให้เกิดความลังเลเกี่ยวกับความรักไม่ถึงกับทะเลาะกันแต่มันจะเกิดความลังเลเพราะฉะนั้นไพ่มาย้ำเตือนว่าให้คุณทำหน้าที่เกี่ยวกับความรักให้ดีเพราะคุณคุณคือคนที่มีค่าที่สุดสำหรับคนรักในเดือนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะจิ๊บอาจจะไม่ค่อยว่างทำคลิปแต่จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดนะคะขอบคุณมากๆค่ะ